เปลือเลย แต่ว่ามันกูมิ้นตุกโลกเลยจริง ป้าแม่หม้อแลกินหม้อว่าม่อนกวนมีจตา
ซอย
เป็นดวง
พอหลาก็เหลืองบ้า แปลกแปลก
แกไม่ต้องมาคุยกับฉันไอ้หน้าวัว โอ้ยพี่ มึงอย่าทำอะไร ถึงมึงอีช่วยสักแต่ไรแต่ว่ากับกูมึงไม่เอาอยู่แล้ว
ไหนแรงไอ้ร้อย มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย
ผมเมามาจาก อาเดวาน
งานอะไรอ่ะ
แต่ว่าผมเมามาจาก งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานไรก็
งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานแต่งงานไรล้านบวช
ว่าร้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งร้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง
เออ
พอเจ้ากูตายแล้วเนาะ
เดี๋ยวน้อย
มึงไปอันรบกันนะเจงนะที่ร้านบ่าวกูแต่งงาน
อืม ไอ้ร้อย
จริงมึงไปเฝ้าพ่อเจ้าในงานบวชกันนะ
อืม
เนี่ยกูให้บัตรแล้วจริง
ในบัตรเขียนว่าคืออะไรที่ เชิญรัวมานบรรพชาชาปนาสมรส กี่งานที่นายบ่อยนะ
ที่การพิมพ์บัตรอย่าง ใบเดียวของเรากูพิมพ์รวม อันเลยนะเวลาสิบสี่นาฬิกานำกูบ่าวเจ้าเข้าโบสถ์ ถ้าจากนั้นนะให้เจ้าหนาเก้ก็บอกเจ้าหนาเวียนบินสามรอบ จึงจะบรรจุทบกันทุละเนาะ แล้วจากนั้นจัดการเป้าผู้ไม่เกียรติ
เอา ก็อีปอย ไอ้หนูนี่มึงอย่าเมาได้มันกู
อร่อยแม่ไม้เปรียบเหมือนปลายางรอยหอมแต่จะไปจืดอ๋อ แม่ไม้เลย ตา เมียเพื่อนเมียเพื่อนนี่ปลาดุกเลี้ยงแต่ก็กันใจกล้วยไว้จอดอ๋อ เมียเองเปรียบเหมือนปลาร้อยเมียเองเปรียบเหมือนปลารา รอยมิ้นต้องแกนกินไม่รวยเหลือนไวไปหน่อย หันเนอะ โอ้ยังเป็นกูได้ตำราเพชร คนเราก็บอกแล้ว มึงเชื่อผมนะน้องจริงมานี่อย่าไปปล้ำก้องเผือนมันไม่ดีหยุด
พูดไอ้เปรตเลย สมัยนี้ก็เอาของเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
อย่าปล้ำ เมียเผือนพวกเผือนที่ไม่ใจสมบัติเราปลาจันหวานเลยอย่าไปพึ่งปลาส้มมีอยู่แต่มีไอ้พอใจในจริงที่เรามีไอ้กูไม่พอใจเลยดูไม่มีนี่ มาอย่างเมียละคนไม่เลยอย่าว่าจริง
กูไม่เกี่ยวเว้ยกูอยากได้นางมาเป็นคู่เมียเพื่อนกูไม่เกี่ยวกูเอาทั้งนั้น
ปรำจริงว่าอย่าไปมั่วมึงเชื่อกูจะต้องเออคนเรานะต้องนะ ทำใจตื้อก้องเต่าได้และกันไปปรำกับเมียเพื่อนพวกเพื่อนนี่เดี๋ยวปลงไหม น่าดื้อเชื่อกูแต่กูไม่ กูกันคนหนึ่งไม้กับเมียเพื่อนไม่ลงเลยอย่าเล่กว่าตัวอย่าเล่กว่า เขาลือกันตั้งการดีแต่มึงได้กับเมียเลี้ยงฮะจริงไหมเหมือนเมียพอนู่ เกี่ยวได้กับเมียเพื่อนละ พอยกให้กูละ คนเปรตได้ไรได้กับเมียพอ เงินเพื่อกันพอแค่ให้แกบอกให้ละ จริงมึงว่าร้อยตายบางนี่กูไอ้จูรู้กันเพื่อกันนั่นนะจูรู้เพื่อจูมันลำบากกันร้อยกันเลยมันจำยุ่งยากกันร้อยแล้วมึงเรียกเพื่อกับแม่เรียกน้องแม่ อะไรกูน้องแม่ แม่เรียกอย่าพูดแล้วหลบพัวอ๋อ แต่ถึงมึงเวลาเรียกก็พอปีปอ ปีปอเออเปื่อนเปื่อนกันเลยร้อนอ้าว อ่านลืมว่าเวลาอยู่ห้องเดียวกันนุกนี่ดูดนุ่มแม่เลี้ยงคนข้างกันว่าจนกันอยู่มันผีกับน้อง ซอยพอกับลูกเนาะ วันนั้นกูดูดนมแบบแม่เลี้ยงข้างนึงพอดูดข้างนึงล้านมาแต่ตกเรียนพอดีมาเห็นว่าป้าไปตายปัญหาเด็กโง่ก็ตกเรียน